สดชื่นเลยเหรอ
กูเป็นหมีเลยอ่ะ
เฮ้ยสดชื่นฟิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอบสนาม TOP10 SPECIAL วันนี้ขอเสนอตอน 10 นักเตะสุดฟิตวิ่งไม่มีหมดแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมเบลเกมขอบสนามขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้พวกเราหน่อยนะครับ
ประเด็นวันนี้มันช่างโอ้โหสุดยอดและสอดคล้อง
ทำไมครับ
10 นักเตะลูฟิต
ไอ้สุดฟิตไอ้เจี๊ย
เอาเหรอ
สุดฟิตหมายถึงมีพลังงานสูง
เอาเห็นแต่ก่อน
เขาวิ่งไม่มีหมด
นี่เล่นกันแต่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวอะไรจีเดี๋ยวบ้างอะไรบ้าง
ไม่เพราะว่าเทปนี้ต้องบอกว่าเรามีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนแล้ว
เฮ้ย เอาเหรอ ไม่บอกนะว่าเป็นอะไร
ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอกมึงไม่บอกเขาก็รู้แหละไอ้เหี้ยโอ้โหวางชั้นเด่นขนาดนี้
ไม่บอกรอดูแล้วกัน เป็นเรื่องของความฟิตเป็นเรื่องของความสดชื่น
ครับ ครับผม
เราไปดูที่อันดับแรกเลยดีกว่าครับคุณเบล
คนแรกแอนดรอส ทาวเซนคนคนนี้นะครับเป็นปีกความเร็วสูงจากค่ายคริสตัลพาเลซเขาเรียกว่ามีอัตราการวิ่งพลังสูงถ้าเล่นในเกมก็เร็วชีวิตจริงก็เร็วส่วนหนึ่งที่เขาวิ่งเร็วขนาดนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับผมสไตล์การเล่นของทีมที่รอยฮอดจ์สันเป็นนายใหญ่เนี่ยทำให้นักเตะเนี่ยเขาต้องวิ่งแบบไล่บอลเป็นหลักไงไม่เล่นบอลนะอยู่ดีเจอบอลไปไปเจอบอลไปไป
แกล้งบ้าหรืออะไร
อ้าว
ไล่บอลคือบีบไล่บอล
อ๋อคุณนึกว่าไล่ออกไป
โอ้โห คึกเลยเราเนาะวันนี้
กูโคตรคึกไม่น่ากินก่อนเลยกูบอกเลยเทปนี้คึกเป็นพิเศษใจของผู้ใหญ่ด้วยแหละ
สุดยอด
ซึ่งทาวเซ่นนะครับจัดว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างฟิตมีไม่บ่อยที่อาการบาดเจ็บจะเล่นงานและเรียกว่ากระดูกนี่แข็งเป๊กกล้ามเนื้อดีจริงช่วงหลังๆเนี่ยเขาลงสนามให้กับพาเลซปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า40 นัดนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งเฉลี่ยในแต่ละเกมทาวเซ่นจะวิ่งความเร็วอยู่ที่ 10.5 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับผม
นี่คือแค่วิ่งในสนามนะผมไปสืบมาล่าสุดเนี่ยตอนเช้านี่ทาวเส้นไปวิ่งตลอดวิ่งรอบตลาดวิ่งไปวิ่งมาตอนแรกเนี่ยเฮ้ยทำไมดูแบบวิ่งแล้วปกติผ่านไป2
เชื่อระยะ ครับผม
อาทิตย์
ทำไมอ่ะ
ใส่ทองคำวิ่งนะรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าทองคำนะ
แสดงว่าวิ่งทีมชาติแน่เลยกูว่า
วิ่งราวไอสัตว์
ไอ้เชีย
ไปขโมยมาเพียบเลย
ไม่เอาแล้วอนาคตทีมมันเนี่ย คนที่สองกิลฟี่ซิกุสัน
โอ้โหคนนี้นะฮะใครจะเชื่อว่าด้วยรูปแบบการเล่นของกริฟฟินซิกิสันเนี่ยตำแหน่งจอมทัพตำแหน่ง playmaker เนี่ยไม่มีใครคาดคิดนะว่าเขาจะแบบว่าเป็นนักเตะที่ฟิตแล้วก็วิ่งแบบการเคลื่อนที่เยอะอะไรเงี้ย
ครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย playmaker มันก็จะเคลื่อนที่เฉพาะแนวรุกใช่ไหมแต่พอดูสถิติเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยจอมทัพแห่งเอเวอร์ตันแล้วก็ทีมชาติไอร์แลนด์รายนี้นะฮะ
ครับผม เฮ้ยเป็นคนไอร์แลนด์เหรอ
การวิ่ง ใช่
กูก็อยู่ไอร์แลนด์
เฮ้ยเป็นอะไรทำไมไอร์แลนด์อ่ะ
แฟชั่นไอร์แลนด์เนี่ย ใกล้ๆเลยกูซื้ออยู่ใกล้ๆ
ฟิ ตจัดเลยไอ้เหี้ยอะไรเละเทะก็ตัดออกแล้วออกอย่าไปเล่นเยอะเชื่อกู
เอ้า คาเฟอีนมันเยอะออก
คือจุดเด่นที่คุ้นเคยของชิกกี้เนี่ยคือการวางบอลนั้นแม่นยำ assist สวยๆรวมถึงลูกยิงไกลใช่ไหมซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยปีก่อนเนี่ยยิงไปได้14ประตูจากตำแหน่งกองกลางก็ถือว่าเยอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่ประเด็นหลักอะ
ไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักคือซิกซันเนี่ยมีการวิ่งไล่บอลแล้วก็ทำมันได้อย่างน่าทึ่งเลยครับเขาวิ่งเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 10.6 กิโลเมตร
เกมหนึ่ง90 นาทีมึงวิ่ง10 กิโล
ผมว่าพวกนี้
10 กิโลเป็นพวกเราวิ่งนี่กี่ชั่วโมง
ผมว่าไม่กี่ชั่วโมงของผมอะผมวิ่ง10กิโลเนี่ยผมวิ่งประมาณ30นาที
ตอนนั้น อะไรนะ 10 กิโล30
10 กิโลผม
นาที
ใช่
หุ่นอย่างมึงเนี่ยโทษที
ไม่ผมไปตั้งแต่2กิโลแรกแล้วขึ้นรถแล้วไงก็ครึ่งชั่วโมงกูวิ่งเสร็จกูขึ้นรถแล้วแล้วคุณนี่เป็นไงคุณวิ่ง10กิโลคุณว่าคุณกี่นาที
ผมว่าถ้าวิ่ง10 โลเอาจริงๆอ่ะคุณไม่ถึงไม่ไหวหรอกพลังงานไม่ได้เยอะขนาดนั้น
จริงเหรอ อยากได้พลังงานเพิ่มป่ะ
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะ
มีดิวะ
เป็นไอรอนแมนอ่ะโทษที
ไอ้บ้าลองหันไปขวาที่เห็นอะไรไหม
โอ้โห เฮียบอลสวยมากเลยเกมมึงซื้อมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยหม่งนี้เลยบอกอะไร
อ้าว
ดูดีๆดูลึกๆ
โอ้โห มึงเอามาวางไว้ทำไมเนี่ยโทษทีโซชา
เอาออกไปไหม
หมายถึงโซชา
มึงเอาออกไปเดี๋ยวกูหยิบเอง product อะหยิบสักที
ทาดาน
อะไรวะ
อ้าว
มึงรู้จักเหรอ
มึงต้องแนะนำกู
มึงจะแน่ทำไมล่ะ
อ้าวต้องเล่นใหญ่เล่นใหญ่
นี่เลยพี่เอานี่ไปเลยคอมมานโด
เฮ้ย
เครื่องดื่มชูกำลังกินแล้วช่วยเลยเรื่องของพละกำลังที่ทำให้คุณสดชื่นตลอดทั้งวันมีแรงฟิตปังแน่นอนไม่เชื่อกระดกเลย อุ้ยหูเสียงแก๊ก พอพอพออย่ากินเยอะขนาดนั้นพ่อ
โอ้เฮ้ยโอ้โหกูเป็นห้องหัวกันเลย
สุดยอดผมแบบโคตรฟิตอ่ะผมแบบโอ้ยยังกลับมาดิมาดิมาได้หมดอ่ะมาได้หมดอ่ะมาดิโธ่
กูต้องฟิต
เอาเหรอ
มึงธรรมดายังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเหรอ เดี๋ยวผมเอาด้วยผม
เสียงถอดกระโปรง
สดชื่น
มันโอ้โหสดชื่นอะได้อยู่แต่กลิ่นปากมันไม่ค่อยไหวเลยคนที่3เจมส์แม็กอาร์เธอร์อันนี้ก็เป็นอีกแข้งของคริสตัลพาเลซโอ้ถ้าเรียกว่าคริสตัลพาเลซเขามีวิธีฝึกยังไงให้วิ่งคนละ10
ทีมนี้แม่ง
กิโล10 กิโลวะ
หรือว่าเขามีคอมมานโด
ไม่แน่เหมือนกัน
ไม่แน่
ต้องตรวจนะ
ตรวจทำไมเล่ามันกินได้
ก็อย่างที่บอกครับนักเตะของคริสตัลพาเลซมีอัตราการวิ่งเยอะก็เพราะว่าแท็กติกของรอยฮอดจ์สันที่วางไว้
ฮะ
ซึ่งเมื่อปีกอย่างทาวเซ่นยังวิ่งเยอะเนี่ยมีเหลือที่กองกลางอย่างเจมส์แม็กอาเธอร์จะวิ่งไม่เยอะเขาอยู่กับคริสตัลพาเลซตั้งแต่ปี 2014 นะครับลงเล่นให้กับทีมไปแล้วทั้งหมด 199 นัดแม่งขาดอีกนัดหนึ่งโควิดแม่งไม่ถึงนาทีเนี่ยไม่มาเลื่อนบอลซะก่อน
พูดถึงโควิดเสียวโมฆะชิบหาย
เฮ้ยโมฆะก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะเสียใจอะไรอ่ะ
โอ้โหมึงแหมรักสุขภาพของทุกคนเลยไอ้เหี้ย
นายฟังริโอเฟอร์ดินานด์เขาสิเขาบอกว่าถ้าเป็นทีมเขาเนี่ยเขายังบอกเลยว่าก็โมฆะได้
เขารักสุขภาพแหละ
ซึ่งจุดเด่นที่ทำให้แม็กซ์อาร์เธอร์นะครับเขายึดตำแหน่งตัวจริงของทีมมายาวนานไม่ว่ากับโค้ชคนไหนเลยเนี่ยก็คือสไตล์การเล่นวิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อยในแต่ละเกมซึ่งค่าเฉลี่ยของเขานะครับผม11 กิโลเมตรครับแม่งเหนือกว่า2ตัวนั้นอีก
ฟิตจังวะ
11 กิโลเมตรนี่ระยะทางแม่งเหมือนแบบกม.8 กูไปเซ็นทรัลรามอินทรา นั่นโคตรไกลเลยนะน่ะ
แต่วิ่งไปวิ่งมาแล้ววิ่งแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงนะไม่ได้วิ่งแบบพุ่งตรงอย่างเดียวพุ่งตรงอย่างเดียวมันจะมีจุดหมายไหมแต่นี่มันคือค่าเฉลี่ยเวลาวิ่งทั่วสนามอ่ะโอ้โหสุดยอดจริง
ไปเรื่อยๆ คนที่ 4 มาโกส อลองโซ
จริงๆตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องวิ่งเยอะอยู่แล้วครับแล้วก็มาร์กอ อลองโซเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในวิงแบ็กที่เติมเกมบุกมันมากแต่ว่าเกมรับไม่ได้เรื่องเลยนะครับ แบ็กจอบุกจากสโมสรเชลซีเนี่ยก็ต้องบอกว่าเติมมากกว่าแบ็กคนอื่นๆทั่วไปเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่แถวประมาณตรงนู้นเตะมุมฝั่งนู้นเลยทั้งที่มึงเป็นแบ็กนะปีกเนี่ยต้องลงมาเล่นแบ็กแทนมึงสาเหตุที่อลองโซ่เนี่ยขึ้นมาเติมได้สูงแล้วก็ยิงประตูได้บ่อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาฟิตมากๆนั่นเอง
ครับผม ครับผม
เพราะว่ามีสถิติรายงานมานอกจากเขายิงไปแล้วทั้งหมดกับเชลซี 22 ประตูเนี่ยเขายังวิ่งตลอดทั้งเกมเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ 11.4 กิโลเมตรกูรู้แล้วมึงไม่ต้องเล่นแบ็คมึงไปเล่นเลยปีกเชื่อกู ไอ้บ้าเพราะว่ามันเป็นวิงแบ็คเนี่ยมันก็เลยวิ่งเยอะเพราะว่ามันต้องวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงซึ่งส่วนใหญ่ไอ้จังหวะวิ่งลงดมตูดคนอื่นนะลงไม่ทัน
คนที่ 5 จอจินโยนักเตะกองกลางจอมเชื่อมเกมของอิตาลีนะครับจากค่ายเชลซีมีค่าเฉลี่ยต่อเกมสูงขนาดที่ว่าเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจทุกคนเซอร์ไพรส์มาก
อันนี้ผมงงมากเพราะจอร์จินโญ่เนี่ยสำหรับผมแม่งดูขี้เกียจมาก
เขาบอกว่าส่วนหนึ่งมันมาจากแท็กติกของแฟรงค์แลมพาร์ด
อ๋อ
เป็นหลักเลยนะครับด้วยการที่ต้องการทุกคนเนี่ยวิ่งไล่บอล pressing พวกกองกลางก็เลยต้องวิ่งกันหูตูบเลยฮะทำให้จอร์จินโญ่เป็นอีกคนที่ติดโผเข้ามาในชาร์ตนี้นะครับผมซึ่งด้วยขนาดรูปร่างด้วยตัวเล็กผอมบางอุ้ยี่ขาวๆหน่อย
น โอ้ย
สะดือตัว S
โอ้ยกินคอมมานโดเข้าไป
ทั้งคืน นั่งดูบอล
<laughs>
ซึ่งกองกลางที่เกิดที่บราซิลแต่เล่นทีมชาติอิตาลีนะครับมีสไตล์การเล่นที่เป็นจอมเทคนิคเรื่องของความขยันเนี่ยก็เลยถูกมองข้ามไปแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของการขยันวิ่งเนี่ยเป็นสไตล์ของตัวเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับผมพอแกวิ่งทีละเกมหนึ่งนะ 11.6 กิโลเมตรซึ่งนี่ก็คือเบื้องหลังการคุมเกมในแดนกลางของเขามันมาจากความฟิตที่แม่งไม่มีหมดนั่นเองแม่งกินอะไรวะ
นี่ทำไมต้องถามเนี่ยไอ้คอมมานโดไง
คนที่ 6 วิลเฟรด เอ็นดีดี
เอาหลังจากที่เลสเตอร์ขายเอ็นโกโลกองเต้ไปให้กับเชลซีเมื่อปี 2016 เนี่ยนะฮะ
ครับ
พวกเขาก็จำเป็นต้องหาตัวแทนถูกไหมแล้วต้องดูทรงว่าต้องขอทรงแบบคล้ายๆกองเต้เล่นคล้ายกันรูปร่างคล้ายๆกันปรากฏไปปิ๊งที่ NDD ครับกองกลางชาวไนจีเรียที่มีสนนราคาค่าตัว 17 ล้านปอนด์จากสโมสรแก๊งในลีกเบลเยียม
ครับ
การมาของ NDD เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้โหดเท่ากับกองเต้ครับแต่ว่าวิธีการเล่นรูปแบบและสไตล์ถอดแบบกันแบบมาจากแม่พิมพ์เดียวกันเลยเผลอแป๊บเดียว 3 ปีกว่าๆเนี่ยปรากฏว่า NDD เล่นให้กับเลสเตอร์ไปแล้ว 130 นัดค่าเฉลี่ยการวิ่งพวกไนจีเรียพวกแอฟริกาเนี่ยเขาจะมีความอึดอยู่แล้ว
ครับ คือ ถึกใหญ่
ใหญ่
หนาแข็งเท่ามือ
โอ้โห ยาว สุดยอด
ครับผม
หมายถึงขา
เฮ้ย
ก็เลยทำให้ NDD นะครับจาก 130 นั้นเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยการวิ่งต่อเกมอยู่ที่ 11.6 กิโลเมตร
โอ้โหคนพวกนี้นั่นมันสุดยอดนะ
วิ่งไม่มีหมดปอดเหล็กมาก
พวกนี้ไม่น่าจะติดโควิด -19 สักคน
ๆหรอ
พลังปอดหนามาก
แล้วคุณปอดหนาไหม
หนามากเหมือนกัน
เฮ้ยคุณออกกำลังกายเหรอ
ว่ายน้ำ
น้ำเป็นเสียงในเวลาว่าย เฮ้ยแปลกนะ
ผมว่ายเร็วไงปุ๊บ
โอเคโอเค
คนที่ 7 แจ็คคอกนะฮะ
ชื่อแม่ง
ชื่อน่ารักมากเลย
คือภาษาอังกฤษ คือใช่เลยอะ
ครับผม
คอกเลยอะ
พี่ อ๋อ CORK นะ โอ้ดีนะพี่นัทเตือนกู
ทักคอกนะ
ถ้า COCK นี่ เขาเป็นอดีตเด็กฝึกจากอะคาเดมี่สโมสรเชลซีที่ระหกระเหินไปหลายต่อหลายทีมในรูปแบบสัญญายืมตัวนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนว่าแจ็คคอกเนี่ยน่าจะเจอที่ลงหนักปักฐานคือเจอบ้านที่เหมาะสมกับตัวเองแล้ว นั่นก็คือสโมสรเบอร์สลีย์ที่ความขยันความฟิตของเขาเนี่ยโหเรียกว่าเอาชนะใจชอนไดแบบว่าราบคาบนะครับจนกลายเป็นตัวหลักของทีมลงสนามให้กับต้นสังกัดไปแล้วกว่า100 นัดในเวลาเพียง 3 ปี ซึ่งคอกนะครับผมคือกองกลางตามแบบฉบับอังกฤษขนาดแท้
เออ
วิ่งสู้ฟัดเข้าบอลหนักไม่กลัวใครหน้าไหนคู่แข่งอยู่ไหนบอลอยู่ตรงไหนแกไปโผล่ตรงนั้นได้ตลอด ซึ่งเมื่อเก็บสถิติการวิ่งของเขามากางดูนะฮะก็จะอยู่ที่ 11.6 กิโลเมตร มากที่สุดของสโมสรเบอร์สลีย์ซึ่งมันเป็นแบบนี้มา 3 ปีติดแล้ว ตอนนี้ต้องเชิญตำรวจสน.หัวหมากไปตรวจเยี่ยวไอ้นี่แล้วนะ
เขาฟิต
อ๋อ
เขาดูแลร่างกายดี
ครับผม
ครับผม
คนที่ 8 ลูก้า มิโลโวเยวิช
โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในทีมคริสตัลพาเลซของปู่ลอยครับถ้าเทียบกับบอลไทยต้องแบบเป็นน้าช่วยนะเพราะน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบชอบสั่งให้นักเตะวิ่งอันนี้คือเรื่องขึ้นชื่อเลย
คือสั่งเลยนะ
สั่งวิ่งตลอดวิ่งทั้งเช้าทั้งเย็น
ครับผม
วิ่ง บอลไม่ต้องเตะเยอะวิ่งอย่างเดียวแล้วมึงขำอะไรกับน้าช่วยเนี่ย
แล้วมันไม่เป็นกีฬาล่ะพี่
เอ้าไม่รู้เหมือน
อ๋อนี่คือวิ่งสำคัญใช่ไหม
มีคนออกมาแซวแกทำเพลงล้อว่าทำไมไม่ผมเป็นนักวิ่งเลยล่ะอันนี้ก็อาจจะเหมือนกันนะเพราะว่ามิเลโวเยวิชเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในลูกทีมของปู่รอยฮัดสันเช่นเดียวกันซึ่งเวลาที่พาเลซเจอกับทีมใหญ่เนี่ยดูแล้วเนี่ยมิเลโวเยวิชจะเป็นคนสำคัญเสมอที่คอยป่วนกองกลางของคู่แข่ง
ครับ
คือแม่งวิ่งไปวิ่งมาตัวก็สูงนะแล้วก็วิ่งวิ่งตัดเกมบ้างอะไรบ้างคอยเข้าปะทะบ้างสถิติของมิเลโวเยวิชเนี่ยนะครับ
<laughs> ชื่อมันพาเราลิ้นพันนะ
สถิติของมิเลโวเยวิชเนี่ยนะฮะค่อนข้างโดดเด่นเลยปีนึงเนี่ยยิงปีละ10 ลูกเพราะว่าส่วนใหญ่นะก็จะยิงลูก
ครับผม
set piece ด้วย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาล้ำค่ามากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของสถิติตรงนี้เลยคือวิ่งต่อเกม 11.7 กิโลเมตร คือแม่งวิ่งเยอะจริง
ชื่อที่ 9 เบร์นาร์โด ซิลวาส่วนใหญ่นะฮะถ้าเรานึกถึงจอมฟิตที่ไม่มีหมดเนี่ยเรามักจะนึกถึงนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรับที่คอยปัดกวาดคู่แข่งยิ่งกับสโมสรแมนซิตี้ที่ครองบอลมากกว่าชาวบ้านอยู่แล้วเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีนักเตะที่วิ่งระยะแบบเยอะๆไง
ถูกเพราะว่าซิตี้มันครองบอลบุกเข้าใส่คู่แข่งคู่แข่งต้องไล่มันมากกว่า
แต่ว่าต้องยกให้กับเบร์นาร์โด ซิลวาชื่อนี้ลูกรักของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผม
ทำไมอ่ะ
แม้ว่าจะเป็นจอมเทคนิคก็จริงแต่ว่าความขยันของแกเนี่ยแกซอยยิกเลยนะ
เฮ้ย
โอ้นี่ขนาดขานะเรื่องเอวนี่ยังไม่ได้
มาอีกอะ
ไปดูนะ
เอวเป็นยังไงวะเวลาเอวเป็นยังไง เอาตรงนะมีเทปไหนไหมที่มึงจะไม่ลุกขึ้นมากระเด้าเนี่ยกูถาม
เป็นกิมมิค ตัวของแบร์นาโดซิลวาแม่งวิ่งไปตลอดทั้งเกมนะ 13.94 กิโลเมตร
เฮ้ย
เป็นสถิติสูงสุดในเกมเดียวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและผมว่าน่าจะอยู่ไปได้อีกนานแสนนานเลยล่ะผมในขณะที่ตอบเกมเนี่ยนี่อันนั้นคือเกมที่สูงสุดนะและเรื่องของสถิติเนี่ยอันดับ2ก็เป็นแบร์นาโดซิลวา 13.7 กิโลเมตร
โทษนะเลิกเตะบอลไปเป็นนักวิ่งมาราธอนเถอะ
ผมว่าอาชีพที่2เขาคือนักวิ่งมาราธอนไหวเลย
ใช่ไหมล่ะ
อึดนี่เอง
เป็นไงบ้างพี่
โอ้
หัดคุณทุ่มทุนมากเลยนะเติมไหมล่ะ
เฮ้ยนี่เหรอ
เพื่อความ fresh เพื่อเสียงที่ชุ่มชื่นขึ้น
โอ้โห
เอาซะหน่อยไหม
ได้เหรอ
เอาสิ เอาด้วยเอานู้นเอานู้น
นี่
เฮ้ยถ้าแตกขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย
เอาใหม่
คือผมก็ใจแหละว่าแบบแรงไง คือแบบเติมแล้วมันชุ่มกระชุ่มกระชวยจริง กิน
จะบินได้
สดชื่น เป็นไรสันนิบาตแดงเหรอฮะ
กูโคตรคึกเลย
โอ้โหสุดยอดคอมมานโดพี่จำไว้นะคอมมานโดคอมมานโด
ผมจะจำไว้เลยจริงๆต้องเปลี่ยนนะ
ทำไม
คอมมานโดไม่พอมีอะไรใหญ่คอมมานโดบ้างวะหน่วย
มีใหญ่กว่าคอมมานโด
อะไรอ่ะ มึงก็ตั้งเลยก็ได้ มีเนี้ย มันใหญ่กว่านั้นเพราะว่าอะไรดีจริง
มัน
เยี่ยม เก่งมาก
ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
คอมมานโดว่าไม่พอหาซื้อไม่ได้เซเว่นไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะอย่าไปเดินหาอย่าไปเดินหา
เซเว่นก็ไม่มีร้านของชำอ่ะ
ร้านของชำไม่มี
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวไม่มีไงเขาปิด มีโควิด
มันมีลองไปหากันดูร้านขายของชำทั่วประเทศ
ครับผมรับประกันนะฮะกินปุ๊บมึงพาก top 10 แทนกูได้เลยอ่ะ
สดชื่น
แทนกูได้เลยสดชื่นพลังงานฟิตทั้งวัน
เอาให้จบตอนที่10มา
ชื่อที่10เอ็นโกโลกองเต้มันมีคำบัญญัติความจากคลาวดิโอ รานิเอรี่เคยพูดถึงกองเต้ไว้ว่า
ยังไง
ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราคงได้เห็นกองเต้ไปรับบอลที่ตัวเองเป็นคนเปิด
คือเปิดบอลอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งไปรับบอลของตัวเองด้วย
ครับผม
มึงฟิตไป
โอ้โหเพราะว่าตอนที่เขาเล่นด้วยกันอยู่ที่เลสเตอร์เนี่ยกองเต้เป็นนักเตะสไตล์วิ่งสู้ฟัดอยู่แล้วตอนไปอยู่กับเชลซีก็เหมือนเดิมตอนฝรั่งเศสก็เหมือนกัน
อยู่ที่ไหนก็ฟิตใช่ไหม
ครับผมแกมักจะเป็นนักเตะที่วิ่งมากที่สุดอยู่ในสนามตลอดมานะฮะกองเต้จะมีค่าเฉลี่ย90 นาทีอยู่ที่12 กิโลเมตรแม่งมากกว่าทุกคนในศึกพรีเมียร์ลีกเอามายืนเรียงกันเนี่ยกองเต้แม่งเหนือสุดฟิตสุดที่สุดแล้ว
จริงๆไม่แปลกใจนะพอรู้สึกว่ามันควรจะเป็นกองเต้นี่แหละตอนแรกก็รอตั้งนานเอ๊ะมันจะมาตอนไหนอ๋ออยู่อันดับสุดท้ายเพราะมันวิ่งได้เยอะที่สุด
ทำไมอ่ะ
ดูแล้วมันวิ่งต่อเกมตลอด90 นาทีมันก็ควรเป็นอย่างนั้นจริง
ครับผม
เป็นนักเตะโคตรขยันโคตรฟิตไม่มีหมดถังจริงๆครับ
โอ้สุดยอดกล้วยทอด2ถุงแล้วคุณคิดว่ามีใครอีกบ้าง
ผมรู้มีอีกหนึ่งคน
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นนักบอลแต่ว่าวิ่งได้เยอะมากตลอด1คืน
เฮ้ย
จริงๆวิ่งไป30
ใครอ่ะ
กิโลวิ่งจากเนี่ยจากรามคำแหงเนี่ย ไปบางใหญ่วิ่ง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 มีถ่ายวิดีโอด้วยนะถ่ายวิ่งวิ่งวิ่งไปง้อเมีย เมียเก่าตอนนั้นแหละ
เออแล้วไงต่อ
วิ่งไปง้อเมียเก่าโหถ่ายวิดีโอวิ่ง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 ไปกดกิ่งเขาไม่อยู่โอ้โหตายฟิตเหมือนกันตัวนั้นน่าจะกินคอมมานโดเข้าไป
โอ
ครับผมคุ้นไหม
้ ครับผมคุณมากไอ้เหี้ยคุณมากพากูนึกถึงเลยไอ้สัตว์
นึกถึงจังหวะวิ่ง
ฮะ อย่าสร้างงาน เมียกูเปิดดูที่บ้านทุกคลิป
เนี่ย เอาจริงปะเนี่ย
จริง
มันก็จะด่าคุณทุกคลิป ก็ถือว่าเป็นกิมมิกไงคุณ
ครับผม
เราสร้างกิมมิกใหม่ใน Top 10 Special
ครับผม
เราจะมีเรื่องคุณเบลมาเล่าปิดท้าย EP ตลอดเอ้ยผมไม่ได้บอกนะว่าเรื่องคุณเบลตบปาก
ไอ้โห มึงก็บอกไปเลย ถ้าหากเพื่อนๆนะครับคิดว่าใครหากไม่กลางดูสถิติและคุณคิดว่าเขาอ่ะอึดฟิตวิ่งไม่มีหมดเหมือนได้หมีคอมมานโดไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมและนี่นะฮะด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังของเรานะครับผมเป็นคอนเทนต์จากขอบสนามเกมเองละเลงข่าววิเคราะห์ฟุตบอลจากเกมนะฮะนี่ครับผม
ครับ ครับ
Top 10 Special มันๆครับนี่ครับขอบสนาม Dark Side นะครับผมเรื่องราวด้านมืดของวงการฟุตบอลครับนี่อันนี้ครับขอบสนาม Special เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าคอลัมน์ฟุตบอลมีทุกวันมาตลอดอย่าลืมขอบสนามมาเยอะกด sub ไว้ด้วยนะครับ